กลางดึกบนถนนที่เปลี่ยวและมืดมิด การกำลังขับรถด้วยความเร็วปานกลาง แสงไฟจากแผงหน้าปัดรถ สะท้อนใบหน้าที่ซีดเซียว และเหนื่อยล้าของเขา <sighs> เขาหาวอย่างอ่อนเพลีย พลันนึกขึ้นมาในใจ ถนนเส้นนี้ใครๆก็บอกว่ามันเฮี้ยน ถ้าไม่จำเป็น อย่าจอดรถเด็ดขาด เหตุการณ์ จู่ๆการก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีอะไรจ้องมองมาจากด้านหลัง เขากระพริบตาถี่ๆ แล้วเหลือบมองกระจกหลังอย่างไม่แน่ใจ แสงไฟท้ายรถสาดส่องไปบนถนนที่ว่างเปล่า แต่แล้ว เขาก็เห็นเงาดำทะมึนของร่างคนกำลังวิ่งตามรถมาอย่างรวดเร็ว ผิดวิสัยคนปกติ
การตกใจสุดขีด เหยียบคันเร่งมิด เข็มไมล์กวาดขึ้นไป 100 120 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสียงเครื่องยนต์คำรามสนั่น แต่สิ่งที่อยู่ด้านหลังกลับไม่ได้ลดความเร็วลงเลย ร่างนั้นวิ่งตามมาติดๆ และค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาทางด้านข้างรถของเขา เห็นเป็นภาพกว้างขึ้นเล็กน้อย เผยให้เห็นหญิงสาวผมยาว ใบหน้าซีดขาวจนเกือบเป็นสีเทา ในชุดเดรสสีขาวที่ขาดวิ่น และเปื้อนคราบสกปรกกำลังวิ่งขนานไปกับรถด้วยท่าทางบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ดวงตาของเธอดำมืดและไร้แวว
การกรีดร้องสุดเสียง พยายามหักพวงมาลัยหนี แต่ไม่เป็นผล มีเสียงปังดังสนั่น เหมือนมีอะไรกระแทกเข้ากับรถอย่างแรง ผีสาวกระโดดขึ้นมา เกาะที่กระจกข้างคนขับ ใบหน้าบิดเบี้ยวผิดรูปของเธอ แนบติดกับกระจก จ้องมองเข้ามาในรถ ดวงตาที่เคยไร้แวว ตอนนี้เต็มไปด้วยความอาฆาต มือที่ซีดเผือดของเธอกำลังตะกุยกระจกอย่างบ้าคลั่ง การเหงื่อแตกพลั่ก ได้แต่สับสนอยู่ว่าสิ่งที่เขาเจอคืออะไร พอได้สติจึงรีบขับรถกลับบ้านอย่างไว กลับถึงบ้าน การถึงกับจับไข้หัวโกรน